สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมไม่มีรางวัลมาประกาศ <laughs> คือแบบเป็นในรอบหลายปีนะที่ไม่มีอะไรมาแจกภายในอาทิตย์นี้ครับผมเพราะว่า จี เอ็ม เขาแบบลืมอัปเดตไม่ได้อัปเดตครับผมอาจจะติดธุระมันก็เลยไม่ได้อัปเดตโปรแกรมของ Creator ครับผมรางวัลต่างๆก็เลยยังไม่ได้อัปเดตแต่ว่าวันนี้เราก็จะยังมาเปิดเพราะว่านี่ดูดิเหลือเวลาอีกห้าวันเท่านั้นเองครับผมและก็มีการ์ดคราวนี้ครับผมจะมาเปิดไอ้นี่เลยนะเจ้าการ์ดแดงเงินอ่าหวังว่าจะได้ของดีๆกับเขาบ้างหรือมีแปดสิบใบครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเปิดตับแรกกันเลยดีกว่าครับผมตับแรกสิบใบครับสิบใบสิบใบแรกโอ้ยวิเฮ้ย Deceiver ครับผมปืนกัดกร่อนห้าร้อยชิ้นเท่านั้นนะ <laughs> ไปครับโอ้โหตามมาติดติดจึ๊กอืมว้าวนี่คือมันจะมาเบิ้ลสามรอบอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> โอ้โอเค Damper ครับอันนี้ก็ขยับเข้ามานิดนึงนะโอ้โหตามมาติดๆเลยอะเฮ้ย Trickster อันนี้ <laughs> โอเค Shatter ให้นี่ปืนปืนลูกซองครับผมตับๆเลยอันนี้ขนาดกลางครับโอเค Splinter นี่ปืนขนาดเล็กโอ้ยเดี๋ยว สองพันห้าร้อย อันนี้โอเคตบมือว้าวปาพอให้ครับโอเคมา สองพันห้าร้อย เฮ้ยได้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 เยอะนะโอเคจบมาแล้วตับแรกตับแรกครับผมไม่มีเป็นอันๆมาเลยไม่เป็นไรเรารอตับที่สองครับเรามีตั้งแปดตับตับที่สองครับผม <laughs> แปดตับเลยนะโอ้ยอะไรเนี่ยอ้าวตับมันขึ้นมาเป็นสีชมพูนี่ว่าเมื่อกี้ไฟแวบๆป่ะหรือว่ามันขึ้นมาเป็นชมพูทุกอันเลยวะเฮ้ยอุ้ยห้าร้อยห้าร้อย Trickster ครับผม Tamer ว้าวโอ้โหว้าวว้าวเขาเป็นอันๆมั้งมาได้ป่ะเนี่ยพันหนึ่งเดี๋ยวเป็นปืนลูกซองลูกซองนี่สำหรับสายลุยเลยนี่ห้าพันโอเคครับผมอันนี้เป็นปืนลูกซองขนาดใหญ่ครับผมลูกซองสโลขนาดใหญ่ว้าอันนี้ใช้ได้นะห้าพันครึ่งกระบอกอ่ะโอเคครับไม่ขี้เรเลยวู้ว้าวไปครับผมตับต่อไปจะได้อะไรมาเป็นอันๆไหมอ่ะอื ห้าร้อย ไม่ต่าง โอ้โห อีกห้าร้อยครับ ว้าว โอ้เฮ้ย ทำไมมันมีแต่ห้าร้อยอ่ะ คือ อื้อหือ ไม่ได้ครับ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ โอ้ my god ดูดิ ดึงดีไม่สองร้อยห้าสิบ แล้วสองร้อยห้าสิบนี้แบบเหนื่อยเลย เหนื่อยเลย โอ้โห อ้าวพันหนึ่งแต่ปืนปืนเก่าไง โอ้ย Deceiver ครับ โอ้โห Damper พันหนึ่งอันนี้ อันนี้ยังยังโอเค สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า Tamer อุ้ยนี่ Shatter โอ้โถ Shatter ครับ นี่เลยบิสแซนแต่มันเป็นปืนเก่าก็ ก็ได้แหละ <laughs> ยังดีกว่าแบบเป็นเซนมาเนาะอ่าบิสแซนลูกซอง slow ขนาดใหญ่ครับผม damage บึ้มบึ้มว้าว เนี่ยกล่องสุดท้ายจริงใช่ไหมมันก็แบบ มันเป็นของดีอันสุดท้าย โอเค ตับต่อไปครับผมปึ๊บ ตับต่อไป ได้อะไรอันแรกอันแรกอันแรกไหนมันมาห้าร้อยวะ เฮ้ย มาแต่ห้าร้อยอ่ะโอ้โห ไปครับ อ่านอีกห้าร้อยครับผม Deceiver ปืนกัดกร่อนหกร้อยเมตรนะนี่นะ โอ้ย Shatter โอ้ย ว้าว นี่คือมันจะต้องเกลือขนาดไหนเนี่ย ครับ เดี๋ยวไอ้กล่องหลังๆผมว่าน่าจะมีแบบ <tsk> อะไรดีๆ ไอ้ ว้าว โอ้อันนี้อันนี้ไม่ได้เป็นนานๆเลยอ่ะ ว้ายตายแล้ว โอเคครับผมตับอีกสี่ตับอีกสี่ตับมันต้องได้ปืนใหม่แบบตุ้มๆแบบเป็นอันๆมาสักสักสักทีดี เฮ้ย มา มันท้อแท้หัวใจ <laughs> ปึ๊บโอ้โห ไอ้ ว้าว ว้าว โอเค ห้าร้อย โอ้ย คือแบบมันก็แบบจุกๆนะเอาจริงๆนะจุกนะ จุกหัวใจนะ พันหนึ่งครับ คือแบบมาอ๋อสุดท้ายมันมาให้อันแบบไม่ได้เลยอ่ะเป็นอันๆน่ะ โอเคเหลืออีกสามตับมา อีกสามสิบครับผมเปิดสิบหนึ่งก่อน เฮ้ย เอ้ย ดำ เปอร์ห้าร้อยจริงๆด้วย ได้ Damper ครับผมแต่ว่าห้าร้อยไง ไปอีก อือหือ คือคือแบบรางวัลมันอาจจะไล่จากแบบ ห่วยสุดไปดีสุดก็ได้ใช่ไหม อันนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นพันหนึ่งแล้วอ่าอ่า ต่อไปมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็น สองพันห้าร้อย เปล่า หรือมาเป็นอันเลยเปล่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้โห วัด เหลืออีกสองตับเองง่ายสองสิบ ยี่สิบ สองสิบ ไปครับ เพลงก็เศร้าเหลือเกิน <laughs> โอ้โห ห้าร้อยมันเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวแรกๆมาก็แบบห่วยๆ โย่ว้าว เป็นชิ้นๆอันๆนะครับผม โอ้ วาย วาย เฮ้ย เลโทริปเปอร์ เฮ้ยเราก็ดีใจเฮ้ยมันมาเป็นอันๆเฮ้ย Retro Ripper มีด้วยเหรอเนี่ย <laughs> โอ้โห ว้าวเฮ้ยมีจริงเหรอใช่ไหมมีเหรอไม่ได้ไม่ได้จำไม่ได้เลยนะ กดดูจิ เออว่ะ เนี่ยแต่ไอเนี่ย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  Damper Tamer อะไรอย่างเงี้ยไม่ออกเป็นอันเลยโทนันโฟกูก็ได้อะ โอ้โห อ๋อต่ำสุดก็ห้าร้อยนี่ว่ะ ไอเราก็นึกว่ามีสองร้อยห้าสิบสรุปคือเราได้อันต่ำสุด <laughs> อะไร ไปครับ ตับสุดท้าย สุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้วนะครับ อ่าจ้าจ้าจ้า ห้าร้อย เฮ้ย เฮ้ยอ้าว โอ้โหมัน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 ห้าร้อยเนี่ยห้าพันได้ไหม ไอ้ยา โอ้โหเริ่มขยับขึ้นมาพันหนึ่งครับผม อันสุดท้ายจะได้ของดีๆไหม สุดท้ายโอ้ยได้แล้วหมดแล้ว ว้าว เพื่อนๆได้ยินเพลงป่ะ เศร้า <laughs> มันไม่ได้คึกคืนเลย อะไรกันวะ หมดอันนี้เดี๋ยวผมว่าอันนี้จะเอาไว้เปิดใน stream เสาร์นี้ครับผมส่งท้ายส่งท้าย เก้าจุดห้า เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเฮ้ยหรือว่าลองเปิดสัก สองใบสองใบอ่ามันมาเป็นเศษสองใบใช่ไหม ดูว่าสองใบนี้จะได้อะไรครับ ไปปึ๊บโอ้ห้าพัน เฮ้ย Ripper ห้าพันชิ้นครับผม โอเคห้าพัน อีกกองหนึ่งอีกกองหนึ่ง นะมันมีเศษอยู่สองครับ ไป จะได้อะไร เออตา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 ลิงห้าพัน เฮ้ย ลิงห้าพันโอเค โอเคเลยครับผม นะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มเล็กๆ นี่ อ่าอ่าน่าเสียดายครับผมอาทิตย์นี้ไม่มีของมาแจกแต่ว่าอาทิตย์หน้าน่าจะมีแหละครับผมวันเสาร์ต่อไปก็คอยติดตามกันนะครับเพื่อนๆก็คอยเป็นแนวทางได้ว่าเฮ้ยใกล้จะจบอีเวนต์แล้วอ่ะของมันจะออกง่ายหรือเปล่านี่คือแปดสิบใบนะแปดสิบตับเลยครับผม ว้าว นะก็ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเจอกันใน stream ครับผมส่งท้ายนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอลเลย